สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกาเฟอร์ สมุนไพรกระชายขาวจากกู๊ดเฮิร์บสมุนไพรเสริมภูมิต้านทาน พิเศษสั่ง 1 กระปุก 60 แคปซูล แถมฟรี 1 กระปุก จากปกติ 720 บาท พิเศษเพียง 499 บาท สั่งซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก พิเศษและเพิ่มขนาดพกพา 10 แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า 1,540 บาท จ่ายเพียง 990 บาท โทร 094-614-2292 และ 094-897-1111
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
มายาเอนเตอร์เท
อยู่กับเราสองคนค่ะ
น ค่ะ อยู่กับฝนมายาชาแนลค่ะ
แจ๊กกะแลเอ้ยแจ๊กกะลีนค่ะ ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ
ใกล้ปีใหม่สดใสอารมณ์ดี
ต้องหาอะไรที่มันดูแลสุขภาพนะฝนเอ้ย
ใช่แล้วนะคะ นอกจากการ positive ของเราแล้วนะคะ positive thinking แล้วเนี่ยออกกำลังกายดูแลตัวเองให้ดีแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะต้องเอามากระตุ้นภูมิคุ้มกันก็คือวิตามินสมุนไพรมาสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
ค่ะ อืม ค่ะ เรียกว่าปังไม่ไหว
ปังไม่ไหวค่ะ วันนี้สมุนไพรกระชายขาวนะคะตราหมอเมืองเขาจัดโปรดีๆมาฝากกันอุ้ยใกล้จะหมดสต็อกแล้วคุณผู้ชมค่ะขายดีมากเลยนะ
อืม
ต้องบอกค่ะวันนี้นะคะจัดโปร 1 กระปุกนะคะบรรจุ 60 แคปซูลค่ะ ซื้อ 1 กระปุกแถมฟรี 1 กระปุก จากราคา
ค่ะ
720 บาทนะคะวันนี้เหลือเพียง 499 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งโปรอยากจะให้เหมาไปเลยไปจัดกระเช้าไปฝากคนที่คุณรักนะคะฝากผู้ใหญ่ก็ได้นะสำหรับโปรนี้ซื้อ 2 กระปุกแถมให้ฟรี 2 กระปุกนะคะ ไม่พอแถมให้อีก 10 แคปซูลนะคะจากราคาทั้งหมด 1,540 บาท วันนี้เหลือเพียง 990 บาทเท่านั้น
ใช่
คุ้มค่าจริงๆนะคะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะ 0946142292 0948971111 บริการค่าจัดส่งฟรี
ฟรี ดีงามมาก
เอาละค่ะวันนี้เรามาเริ่มต้นข่าวกับสาวหล่อคนนี้
ค่ะ อุ้ย
หมอเจี๊ยบลลนานะคะซึ่งเป็นขวัญใจของฝนนั่นเอง
กรีดมาก
ตอนนี้ฝนอยากป่วยแล้วนะคะอยากเข้าโรงพยาบาลนะคะ
<laughs> ยังไม่ขนาดนั้นยังไม่ขนาดนั้นค่ะ
เหรอคะเพราะว่าเขาจะมาเผยถึงเรื่องมุมมองการสมรสที่เท่าเทียมกันคือกฎหมายการแบบว่าเขาเรียกอะไรแต่งงานจดทะเบียนสมรสเพศเดียวกันเนี่ยต่างประเทศได้รับความเขาเรียกยอมรับแล้ว
ค่ะ ใช่ยอมรับนานแล้ว
แต่ว่าประเทศไทยกำลังต่อสู้อยู่นะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหมอเจี๊ยบลลนานั่นเองอย่างที่ทราบเขามีแฟนเนาะหมอเดีย
ค่ะ อืม ใช่คุณเดีย
คุณเดีย ซึ่งตอนนี้ก็สร้างบ้านด้วยกันอยู่
ใช่ค่ะ
เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังหมอเจี๊ยบลลนากันค่ะ
ค่ะแต่ก็มีความคิดเห็นนะคะว่าถ้าเกิดจะมีทั้งทีเราก็ต้องให้ทุกอย่างมันเท่าเทียมกันไม่ว่าเพศชายหญิงเงี้ยเพศไหนก็ตามก็ต้องมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากับเพศชายหญิงไม่ว่าการสมรสหรือกฎใดๆก็ตามทั้งเรื่องสิทธิ์ ในการรับรองบุตรหรือว่าเรื่องสินสมรสหรือว่ามรดกต่างๆมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะถ้าคุณลองคิดดูสิว่าเอาง่ายๆถ้าเกิดคุณเป็นเพศชายเพศหญิงคุณแต่งงานกันแต่ว่าคุณไม่มีสิทธิ์ในการมรดกเขาหรือการทำธุรกรรมต่างๆมันก็ไม่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะมีมันก็ต้องเท่าเทียมกันค่ะอ๋อแน่นอนเพราะว่าจะรู้สึกว่าจะเป็นประชาชนคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ประชาชน ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแต่ว่าสิทธิ์ที่จะได้รับมันไม่เท่ากับคนอื่น เนาะทั้งที่ประเทศอื่นๆเขาก็มีสิทธิ์นี้รับรองแล้วในหลายๆประเทศที่เขา ไปถึงและเห็นถึงความสำคัญซึ่ง เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเราไม่ได้ทำหน้าที่อะไรบกพร่องแต่ว่าทำไมสิทธิ์ที่เราได้รับมันไม่เท่ากันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เปิดกว้างในเรื่องนี้แต่ว่าทำไมกฎหมายที่สำคัญมันไม่รับรอง แล้วชีวิตเราเนี่ยมันการวางแผนชีวิตคู่มันไม่ใช่แค่เราเป็นแฟนกันแล้วจบมันมีเรื่องของ ทรัพย์สินต่างๆการทำธุรกรรมต่างๆหรือว่าการตัดสินเวลาเจ็บป่วยเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะแล้วก็คนที่อยู่กับเราสิเขาถึงจะรู้เราที่สุดแต่คุณไม่ให้สิทธิ์นี้กับพวกเราพวกเราจะทำยังไงค่ะเพราะฉะนั้นจะก็สนับสนุนนะคะถ้าเกิดมีก็ต้องมีให้มันเท่าเทียมจริงๆไม่ใช่ว่าทำเพื่อมีแค่นั้นค่ะก็อย่างที่เจอแล้วก็ช่วงที่จะทำบ้านสมมุติจะไปกู้อย่างเงี้ยจะกู้กับแฟนก็คือเขาก็งงว่าจะกู้ในฐานะอะไร เอ้า คู่สามีภรรยาก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่แล้ว สมมุติทำประกันเงี้ยในช่วงก่อนเงี้ยก็ยังไม่มีประกันมารองรับว่าจะให้ใครล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันคือด้วยความที่เราเป็นหมอฉุกเฉินเราก็เห็นอยู่แล้วว่าตัวอย่างกรณีพวกนี้การตัดสินใจเวลานั้นของชีวิตเนี้ยคนที่อยู่ข้างเราที่สุดเขาก็ต้องรู้สิแต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่มีสิทธิ์ในตัวเราอย่างเงี้ยอ้าวก็ทำอะไรไม่ได้แล้วบางทีคนป่วยอยู่ด้วยกัน2คนแล้วสุดท้ายแล้วตอนแก่80 50แล้ว ไม่ให้คนนี้ตัดสินใจแทนจะไปให้เราก็ไม่ได้มีลูกหลานอะไรเงี้ยไปให้คนอื่นที่เป็นสายเลือดเราแต่เราไม่ได้ใกล้ชิดกับเขามันก็ไม่ใช่นะคะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เรื่องการเงินด้วยการวางแผนชีวิตคู่มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งเนาะที่ใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นก็อยากให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็เล็งเห็นความสำคัญนี้ด้วยก็คงเป็นได้ในการกระบอกเสียงหนึ่งนะคะที่ก็เราเห็นเขาลงชื่อกันเราก็ไปลงชื่ออะไรที่เราทำได้เราก็ทำค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็อยากจะให้ผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจนะคะว่า มันมีผลเสียอะไรล่ะเรื่องนี้ค่ะก็ถ้าเกิดมีกฎหมายรองรับก็คงแต่งงานนะคะแล้วก็เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราใช้ชีวิตด้วยกันเราทำมาหากินด้วยกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องการสิทธิประโยชน์แล้วก็การรับรองในชีวิตเราทั้งคู่ด้วยกฎหมายพวกนี้แหละค่ะ
ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมาต่อสู้เพื่อ
อืม
LGBTQ เนอะอืมค่ะ
ถูกต้องใช่แล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูต่อไปว่ากฎหมายจะมีการออกมารองรับเมื่อไหร่หรืออย่างไร
ใช่ค่ะ
นะคะ
อืม
อ่ะต่อไปค่ะมาดูหนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างค่ะคุณสนยุกต์ส่งไพศาล
โอ้ยเดี๋ยวนี้เห็นเขาไปทะเลบ่อยไงฉันดูไอจีเขาอูภูเก็ตแทบสะเทือน
ทำไม เออ เออ เห็นไหมล่ะนะคะหล่อแซ่บ
โอ้โหซิกแพค
ตลอดเอาจริงๆนะทุกฤดูกาลทุกเทศกาลคือหนุ่มคนนี้ก็คือหล่อแซ่บ
ค่ะ number one
ถูกต้องนะคะ
ยกให้เลย
ล่าสุดนะคะหันหน้าไปที่แบบว่าอยากไปเป็นยูทูบเบอร์แล้ว
อ๋อ
ทำช่อง YouTube เป็นของตัวเองเพราะว่าหวังเป็นการต่อยอดธุรกิจด้วยนอกจากงานแสดงแล้วนะเขาอยากทำแบบหลายๆอย่างไงเขาแบบว่าเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้เนาะอ่ะเป็นอย่างไรรายละเอียดเดี๋ยวเราไปฟังจากคุณสนยุคค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้นะครับผมมีช่อง YouTube นะครับช่องชื่อว่า Health Hack by สนยุกต์นะครับเกี่ยวกับเป็นช่องเกี่ยวกับสอนเกี่ยวกับสุขภาพนะครับแต่ว่าคือโอเคช่องผมอาจจะไม่ได้เป็นแนว มาเล่นตลกมาพูดจาให้หัวเราะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยจะเน้นวิชาการที่ลึกจริงๆนะครับสำหรับคนที่แบบอยากดูแลสุขภาพยิ่งในยุคโควิดคนก็ป่วยเพราะว่าไม่ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับภูมิต้านทานต่ำอะไรอย่างนี้คือผมก็จะสอน ทิปสอนวิธีการแฮกร่างกายทำให้เราสามารถมีสุขภาพที่ดีในระยะยาวได้ครับ แล้วก็โปรเจกต์ต่อๆไปก็คือเกี่ยวกับสุขภาพนี่แหละนะครับก็ผมก็ปู คือตอนนี้ผมเน้นเรื่องการให้ความรู้คนก่อนนะครับอยากให้แบบทุกคนมี basic ที่ดีก่อน feedback ก็ดีนะครับคือคอมเมนต์ก็คือหลายๆคนก็เข้ามาขอบคุณเราเพราะว่ามันเป็นความรู้ที่ไม่มีที่ไหนที่แบบไม่มีใครมาเจาะลึกขนาดนี้ไม่ได้มาโอเคเราอาจจะรู้ว่าโอเคกินอันนี้แล้วดีแต่ดีเพราะอะไรอะไรเงี้ยคือผมก็จะบอกหลายๆอย่างเพื่อให้หลายๆคนเนี่ยสามารถเข้าใจ ว่าการใช้ชีวิตให้สุขภาพดีเนี่ยมันไม่ได้ยากมันไม่ได้ไกลเกินตัวนะครับแน่นอนครับไม่ใช่คือตอนนี้ผมทำฟรีก็คือสอนคนก่อนนะครับแล้วต่อไปคือผมมีโปรเจกต์ที่ผมอยากจะทำเกี่ยวกับสุขภาพนี่แหละนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมมาตรงนี้ผมมาเพื่อให้อยู่แล้วผมอยากจะให้ ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะครับส่วน product ของผมเนี่ยก็จะเป็นการช่วยทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีในระยะยาวอาจจะเกี่ยวทั้งเรื่องความสวยงามด้วยนะครับเรื่องสุขภาพด้วยเรื่องการป้องกันโรคไวรัสต่างๆด้วยครับตอนแรกผมไม่ได้จะไปเน้นตรงนั้นเพราะว่าก็มีเทรนเนอร์หลายๆคนเขาก็สอนอยู่แล้วนะครับแต่ก็มีคนอยากให้ทำให้สอนออกกำลังกายง่ายๆอยู่บ้านยุคโควิดอยู่บ้านไปยิมไม่ได้ทำไงอะไรเงี้ยผมก็มีปล่อยออกไปแล้วบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกซึ่งผมก็อยากจะหาคอนเทนต์ที่แตกต่างผมไม่ได้มาบิ้วกล้ามให้มันใหญ่หรืออะไรนะครับแต่ว่าเราสำหรับคนทั่วไปที่สามารถเข้าถึงได้ครับกีฬามากกว่าผมไม่ได้มานั่ง โพสต์หล่อๆอย่างเดียวใช่ไหมคือเราอยากจะให้เห็นไลฟ์สไตล์ของเราจริงๆว่าเราแบบ เฮ้ย ผมชอบจริงๆกับการเล่นเซิร์ฟเนี่ยแล้วผมแบบลงทุนลงเวลาใช้เวลากับมันเยอะมากในทะเลนะครับตอนนี้ผิวก็ เปื่อยๆนะฮะดำๆคล้ำๆคล้ำอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าน้ำทะเลมันทำให้ ผิวเราขาดความชุ่มชื่นแบบรุนแรงนะครับผมก็ไปทีไรผมก็กลับมาหน้าเยินทุกทีนะฮะผมว่ามันมีเสน่ห์นะคือการอยู่ในทะเลเล่นเซิร์ฟเนี่ยผมไม่จับมือถือผมอยู่ทั้งวันผมแทบไม่จับมือถือเลยแล้วผมรู้สึกว่ามัน healthy อ่ะมันสุขภาพดีเราอยู่กับธรรมชาติเราอยู่กับคลื่นเราอยู่กับตัวเองระหว่างรอคลื่นผมก็นั่งคิดนู่นคิดนี่ว่าเกี่ยวว่า ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้เหมือนได้คุยกับตัวเองนะครับเหมือนเป็นการทำสมาธิ เป็นการบำบัดอย่างหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ผมก็ enjoy ด้วยเวลาแบบเล่นมันก็สนุกนะครับคือต่อไปเนี่ยผมอยากจะลอดอุโมงค์ให้ได้นะฮะเคยเห็นใช่ไหมครับในเล่นเซิร์ฟคลื่นใหญ่อะไรเงี้ยคือนั่นคือเป้าหมายของผมแต่ก็คือทุกอย่างก็ต้องอยู่บนความปลอดภัยผมเป็นคนแบบ ผมกลัวนะฮะคือเวลาเราเล่นอะไรเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปผมจะไม่เร่งไม่รีบถ้าเรายังไม่ชัวร์ผมก็ไม่ทำโตขึ้นถ้าผมสามารถทำเงินได้เยอะกว่านี้แล้วก็มีเวลาว่างเยอะกว่านี้ผมอยากมีบ้านติดทะเล ยิ่งเป็นแถวที่เล่นเซิร์ฟได้เนี่ยยิ่งดีครับ
โหถือว่าเป็นหนุ่มมากความสามารถคนหนึ่งนะ
นะคะ ถูกต้องเขาบอกว่าหุ่นดีใช่ไหมนี่ไง YouTube เขาชื่อเนี่ย Health Hack by สนยุก
อ่ะพูดใหม่
Health Hack by สนยุกถูกไหม
เออถูกนึกว่าเฮลแฮเฮล เฮล
Health Hack by สนยุกนะคะ ก็ทำคอนเทนต์ให้ความแบบว่าความรู้เกี่ยวกับสุขภาพในเชิงแบบว่าวิชาการด้วยหวังให้อยากให้คนสุขภาพดี
เออ ใช่
มันก็เป็นเทรนด์สุขภาพที่มันก็ต้องมาในช่วงนี้อยู่แล้วนะ
ใช่ Beauty Real Style and
Yeah แอนชิลีเราได้ไหม
ไม่ได้
นะคะ ได้ไหมได้
มาดูกันต่อกับช่วง
นะ
Maya Cinema
เป็นยังไง
วันนี้จะพาไปดูหนังแบบบ้านเราเลย
ค่ะเรื่องอะไร
สมปะน้อย
อุ้ยสมปน้อย
เขาบอกว่าม่วนคักส่งท้ายปลายปีนะคะสำหรับหนังของพี่หม่ำจกมกเรื่องนี้นั่นเองค่ะซึ่งวันที่
ค่ะ
30 ธันวาคมนะคะทุกโรงภาพยนตร์จะต้องได้ดูแน่นอนค่ะเพราะว่าส้มปลาน้อยมาแล้วจ้าผลงานของ M39 นะคะบริหารจัดสรรโดยพี่หม่ำนั่นเองเขาบอกว่าเป็นภาคต่อจากส้มผักเสี้ยนนั่นเองนะคะโดยพี่หม่ำเนี่ยค่ะทำหน้าที่เป็นผู้กำกับควบคู่กับบดิกรโลหะชาละนะคะ
อืม อืม โอ้ ค่ะ อืม
นอกจากนี้นะคะพี่หม่ำยังกลับมารับบทพระเหมือนกัน
โอ้เจอ
พระกำลังฮิตไงพระมหาชัยนะคะร่วมด้วยนักแสดงมากมายไม่ว่าจะเป็นน้องอุ้มอิสยานางเอกช่อง3
เออ ค่ะ ค่ะ
โตโน่ครูเต้ยนะคะเห็นบอกว่าโอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องราววุ่นๆของส้มค่ะ
โอ้เยอะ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  ค่ะ ใช่แล้ว
แม่ค้าส้มตำสวยซ่าเอ้ยนี่มันส้มหรือป่นนะเนี่ย
ส้ม
แต่ฝีมือการตำไม่ธรรมดา
ฝนโอ้ไม่ธรรมดาแน่นอนฝนด้วยเหมือนกัน
เขาเปิดร้านเล็กๆอยู่จังหวัดยโสธรโดยมีแม่เดือนและก็พ่อสอพ่อแม่ที่คอยช่วยส้มพัฒนาสูตรส้มตำด้วยนิสัยห้าวๆลุยๆก็เลยเกิดเรื่องวุ่นไงเธอ
เออ ค่ะ มันเป็นเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าในสายตาของน้อยเนี่ยหนุ่มเกษตรกรหน้าใสซื่อเนี่ยก็มีอาชีพทำส้มปลาน้อยนะคะ ขายให้กับร้านของส้ม กับเห็นมุมมองที่อ่อนโยนของเธอน้อยก็เลยมักจะเข้าจีรูปหัวใจมาฝากส้ม
เขาจีรูปหัวใจ
เข้าจีรูปหัวใจตั้งใจปั้นมาอย่างดีนะคะทุกครั้งที่เจอก็เพื่อหวังจะสานความสัมพันธ์แต่ว่าความรักก็ต้องมีอุปสรรคแหละเมื่อส้มเนี่ยบังเอิญมาเจอกับปลานักธุรกิจหนุ่มจากกรุงเทพที่กลับมายโสธรเพื่อมาเปิดโรงงานทำน้ำปลาร้าเฮ้ยมันเข้ากันเลยอ่ะ
ว้ายสลังเฮ อุ้ย ค่ะ แล้วปรากฏว่าปลาชอบส้มแต่น้อยจะทำไงก็เลยกลายเป็นชื่อหนังส้มปลาน้อยว่ะ
ทำยังไง ส้มปลาน้อยแต่คือต้องพูดอธิบายคุณผู้ชมฟังก่อนส้มปลาน้อยก็คือบ้านเราก็คือมันคือปลาส้ม
โอ้ ปลาส้มปลาส้มคืออะไรปลาแล้วลูกส้มมาบีบใส่
ปลาส้ม ไม่ใช่มันคือปลาส้มมันคือปลาที่แบบมาหมักแล้วมันคือปลาส้ม
ค่ะ ใช่ปลาส้มบานเฮ้าน่ะนะ
ปลาส้มบ้านห้าวบ้านหนูก็มีส้มปลาน้อยก็มี
ว้ายเจ้าคนอีสานบอกเจ้าคนใสนั่นนะ
เอาคนนี้จ้า คนกาฬสินธุ์เหรอเนาะ
ว้าย
เอาจากคนใส่จ้ะ
ว้ายคน LA
ร้อยเอ็ด
แมน <laughs> เอาเป็นว่าไปดูกันได้วันที่
นะ ค่ะ
30 ธันวาคมทุกโรงภาพยนตร์นะคะสำหรับส้มปลาน้อยนี่อ่ะแล้ววันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วนะคะแต่อย่าเพิ่งไปไหนมีสิ่งดีๆรอคุณผู้ชมอยู่
จ้ะ นะคะ มีอยู
รวมไป่ถึงนะคะวันนี้เรามีพระเอกสุดฮอตนะคะพี่ชาคริตแย้มนามมาอวยพรกันด้วย
อวยพรอะไรปีใหม่หรออุ้ย
ใช่ เอาเป็นว่าถือว่าเป็นของขวัญให้ละกันนะคะวันนี้คุณฝนจะพูดอะไรไหมคะก่อนลาไป
ค่ะ อ๋อลาไปแล้วค่ะก็ติดตามครั้งหน้ากับเราสองคนนะคะวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนึกว่าจะพูดอะไรเยอะกว่านี้
ไม่
2022 ที่จะถึงนี้นะครับก็ขออวยพรนะครับ Happy New Year นะครับสุขสันต์ปีใหม่นะครับให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนขอให้ทุกคนนั้นนะครับมีแต่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยและมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาเฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ